สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องงานและอด V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่0นะกับข่าวคริปโต 2026 นะ อันนี้ก็เข้าวันที่ 4 แล้วนะ วันที่ 4 นะ ก็ Bitcoin โอ้เข้าวันที่ 5 แล้วนะ Bitcoin พุ่งแรงนะวันนี้นะ ก็ไม่แรงมาก ก็ขึ้นไปแตะแถวๆ 93,000 นะ ต้อนรับปีม้าก็สงครามสหรัฐ แล้วก็เวเนซุเอลานะ อันนี้เราก็ไม่เจาะลงเรื่องสงครามแล้วกันนะ ก็ต้อนรับปีม้านะ ก็มีการขึ้นไปแตะ โอ้โหหมาน่ารักเลยนะ แล้วก็สงครามนะที่สหรัฐนะ ก็ยังไม่รู้ว่ามีการ เหมือนเข้าไปยึดอำนาจนะในเวเนซุเอลาเรามาดูตลาดคริปโตกันละกันนะ เราไม่พูดเรื่องสงครามเราก็ไม่ค่อยรู้นะ ตลาดคริปโตวันนี้นะค่อนข้างสดใสนะหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยก็อยู่แถวๆนะ เรียกว่าอยู่แถวๆ 90,000 มาสักเกือบ2 เดือนนะ หลังจากช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีจีน 10 เดือน 10 เนี่ยก็เกือบจะ 3 เดือนแล้วนะ นี่ก็ใกล้ 3 เดือนแล้วนะ วันนี้ก็มีการขึ้นไปแตะแถวๆ 93,388 นะ ก่อนที่จะร่วงแถวๆเหลือ 92,000 นะ ตลาดก็ร้อนแรงนะวันนี้นะBNB เนี่ยก็ใกล้ๆ 900 นะ อยู่ที่ 894 นะ BTC 92,453 Ethereum ก็ยืนเหนือ 3,000 นะ Solana ก็ 135 นะ XRP นะยืนเหนือ 2 นะ นี่ก็บวกขึ้นค่อนข้างมาเยอะนะ Dogecoin นะก็หลังจากที่ร่วงไปแถวๆนี่นะ เรียกว่าร่วงไปแถวๆ นี่นะ 0.011 นะแถวๆนี้นะPEPE เนี่ย Cardano ก็ขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่ลงไปแถวๆ 0.35 34 นะ Sui นะ 1.6 FET ตัวนี้ก็โอ้โหหลังจากมีการรวม 3 AI ก็ค่อนข้างนิ่งนะ ไม่ค่อยไปไหนนะวันนี้นะ ZEC นะ หลังจาก ใกล้ๆแตะ 800 ก็ลงมาอยู่แถวๆ500 นะวันนี้นะ แล้วก็BRO นะตัวนี้นะที่มีข่าวว่า โอ้โห เจ้าเข้ากระจุยกระจายตัวนี้นะ เจ้าขับลากปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยนะตัวนี้นะ ไม่ธรรมดาตัวนี้นะตัวนี้ มาดู ตัวแรงๆบ้างนะตัวแรงๆบ้างนะก็จะเป็น BROCCO นะตัวนี้นะ เป็นเหรียญเกี่ยวกับไม่ หมาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะตัวนี้มีนหรือเปล่านะ วันนี้ก็ 0.03 นะ บวก 69% แล้วก็ VIRTUAL นะ 22 FET นะ แล้วก็ตามมาอีกหลายตัวนะ วันนี้นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวกนะ อ่ะมาดูตัวนี้กันตัวไหนล่ะ ตัว ร่วงมากๆวันนี้ก็ OG นะ เกี่ยวกับวงการฟุตบอลหรือเปล่านะจำไม่ได้ตัวนี้นะ แล้วก็อื่นๆร่วงมานะวันนี้ก็หลายตัวเลยวันนี้ก็ถือว่าสดใสนะรวมๆแล้วดูสดใสมากวันนี้นะ ก็คิดว่าไม่รู้จะขึ้นจริงหรือขึ้นหลอกตลาดรอบนี้ต้องรอดูอีกสักครั้งนะรอดูสัก ช่วงสักเดือนนี้นะว่าจะเป็นไป ทะลุแสนหรือเปล่านะก็ขอบคุณที่ติดตามเรารับชมนะใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์ Binance เทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกแล้วก็อื่นๆคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย